ถนนทางเข้าวัดก็ประมาณนี้ครับ รถเก๋งก็มาได้สบาย รถเก๋ง รถกระบะ มอเตอร์ไซค์ก็ขี่มาได้สบายครับ ถนนดีครับ นี่ก็เขากำลังสร้างถนนอยู่ทางเข้าบ้านครับ เข้าไปวัดดอนทองครับ วันนี้เราตั้งใจมารดน้ำมนต์แล้วก็
จะไปเยี่ยวเหมือนกันนะ
เจิมหน้าผาก แล้วก็เจิมมือนะครับ วันนี้ วันที่เรามาก็จะเป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ก็คนก็จะมาเยอะครับ ก็เรามานั่ง รอรับบัตรคิวนะครับ ช่วงที่เรามาก็ประมาณช่วงแปดโมงนิดๆครับ เกือบเก้าโมงครับ ก็เราก็ได้รับบัตรคิวที่สามร้อยสิบแปด สิบเก้า สามร้อยยี่สิบนะครับ มากันสามคนวันนี้สองคันนะครับ ก็อาบน้ำมนต์ก็จะมีวันศุกร์
อ่านะครับนะอ่าลงทานก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ดีนะครับ
วันเสาร์ และวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็วัดก็จะหยุดทุกวันจันทร์นะครับ ถ้าใครมาวันจันทร์ก็วัดจะไม่มีการอาบน้ำมนต์เจิมหน้าผากนะครับ อาบน้ำมนต์นี่จะมีแค่สามวันนะ ก็จะมีศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ แล้วก็วันจันทร์หยุด
นะโรงทานก็เปิดได้เลยนะครับท่านที่ทำโรงทานแล้วนะครับ
อังคารพุธพฤหัส
ก็เปิดได้เลย
ก็มาเจิมมือได้แต่จะไม่มี
นะครับนะเปิดได้เลยครับลูกศิษย์ที่หมดแล้วก็จะได้ไปรับน้ำรับอะไรไปทานกันนะครับ
อาบ น้ำมนต์นะครับ ก็คนก็เยอะครับ ช่วงเช้าๆ แนะนำว่าให้เดินทางมาช่วงเช้าๆครับ
นะท่านที่จะนำรถมาเจิมนะครับก็ทำความสะอาดรถ
เพื่อมานั่งรอรับบัตรคิวนะครับ เขาก็จะให้นั่งเก้าอี้ครับ
ให้ด้วยนะครับนะฝากระโปรง
แต่ละแถวเลย
นะเช็ดทำความสะอาดรถด้วยนะครับนะท่านที่จะนำรถมาเจิมครับนะบางคนบางท่านนะนำรถไปผ่านมรสุมขี้ฝุ่นนะครับคราบน้ำฝนนะครับสายวันนี้นะศิษยานุศิษย์ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับศิษยานุศิษย์ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะไม่เหมือนอาทิตย์ก่อนนะครับอาทิตย์ก่อนพระอาจารย์อาบน้ำมนต์พันสี่ร้อยกว่าคนนะครับเจิมหน้าเจิมมือ
แล้วก็ พอถึงเวลาก็จับบัตรคิวก็ประมาณสัก กี่โมงประมาณสิบโมง ประมาณนี้ครับ กันนะครับ ด้านนอกวัดก็จะมีร้านข้าวนะครับ มีตามสั่ง มีก๋วยเตี๋ยว ส้มตำครับ ใครที่มาแต่เช้าก็ไม่ต้องห่วงนะครับ กับข้าวก็มี ข้าวก็มีขายด้านหน้าวัดนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นชุด อ่า ดอกไม้ ถ้าเรามาเจิมอย่างเดียวเราก็ สามสิบห้าบาท
มันไอ้นี่ มันอยู่ในบัวมั่งไหวน้ำมือเอานี่อันนี้อันนี้
อ่าถ้าเรา เจิมด้วยแล้วก็อาบน้ำมนต์ด้วยก็
อันมี
ชุดละห้าสิบบาทนะครับ ค่าครูก็
ถุงนี้
สิบสองบาท
อ๋อถุงนี้เหรอ
ค่าครู ด้านนี้
ไล่
อันนี้คือบรรยากาศด้านหน้าวัดครับ
ไล่ไหน
ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ที่จัดไว้ อ่า ชุดพานครูนะครับ ไว้ไหว้ครับ เรามากันอยู่สามคนนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เลือกดอกไม้ครับ
เอออันนั้นกระดาษนั้นก็
ดอกไม้
แต่นั้นดอกพวงจะเล็กหน่อย
ครับเขาจะจัดเป็นชุดไว้ครับ ใครมาเจิมก็เจิม อ่าหน้าผากอย่างเดียวก็ อ่าสามสิบห้าบาท
ไป
นะครับ อันนี้คือบรรยากาศด้านในวัดที่เรา อาจะเข้ามาเจิมนะครับ เจิมหน้าผากจะเป็นจุดนี้ครับ
พื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่นะ วัดนะ
อ่าจุดนี้ครับ ตรงศาลานี่แหละที่คนเยอะๆที่มาไหว้ ไหว้พระอยู่จุดนี้ครับ นะครับ
อ๋อนี่จุดที่ว่าขึ้นมา
เราก็ รอรับบัตรคิวนะครับ ได้บัตรคิวมาแล้ว
ไปดูด้านบน
ได้บัตรคิวเสร็จแล้วก็ไปกินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็ช่วงบ่ายโมง อ่าบ่ายโมงนี่ก็คือว่า ก็เอาพานไปถวายนะครับ นะ แล้วก็ช่วง แล้วก็จะเป็นอาอาบน้ำมนต์ต่อเลยครับ ต่อเนื่องเลย อันนี้ก็เป็นชุดพานนะครับ ตรงศาลานี่แหละที่เราจะมา ที่เราจะมาเจิมนะครับ เจิมมือเจิมหน้าผากเนี่ยครับ ตรงจุดนี้ครับ ก็บางคนก็ นำรถมาให้เจิมที่วัดเนี่ยครับ ที่จอดอยู่ในโดมนั่นก็คือรถที่ว่า อ่ารอเจิมนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ หลายคันเลยที่จอดรอมีทั้งป้ายขาวป้ายแดงนะครับ ก็จะมีทางวัดก็จะมีเจิมรถให้ รถยนต์รถกระบะมอไซค์ก็มาเจิมได้นะครับ ที่วัด จะมาจอดตรงตรงโดมตรงนี้โดมสีขาวเนี่ย อันนี้คือ รอนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็คนเยอะครับ แน่นเลยนั่งเป็นแถวยาวเลยนะครับ นี่ก็คือดอกไม้ธูปเทียนที่เรา ไปเช่ามาจากด้านนอกนะครับ ด้านนอกวัดที่เราไปเลือกดูนะครับ ก็จะมีธูปอยู่ห้าดอก เทียนห้าดอก เทียนสีขาวห้าดอก แล้วก็มีดอกดาวเรืองห้าดอก ดอกบัวห้าดอก ชุดด้านบนเนี่ย เราก็จะใส่เงินไปด้วยนะครับ ที่มีดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เราก็จะใส่เงินไปด้วยสิบสองบาท ส่วนดอกบัวนะครับ ดอกบัวห้าดอก เราก็ไว้ ทีหลัง เอาไว้เวลาอาบน้ำมนต์นะครับ เห็นในอีกชุดหนึ่ง เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงที่เรา มารอนะครับ ช่วงนี้เราก็รออาบน้ำมนต์ก่อนนะครับ เพราะเขาจะอาบน้ำมนต์ สมมุติว่าคนจะมาเจิมเนาะ ก็ต้องนั่งรอคิวไปก่อน เขาจะให้อาบน้ำมนต์ไปก่อน ทั้งชุดเลย ให้อาบน้ำมนต์เสร็จปุ๊บแล้วค่อยมาเรียกบัตรคิว อ่าเจิมหน้าผากเจิมมืออีกทีหนึ่งที่เรากดบัตรคิวไปนั่นแหละ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เรา อ่า รออาบน้ำมนต์นะครับ เนี่ยบรรยากาศคนเยอะมากเลยนะ อันนี้คือบรรยากาศที่เราอาบน้ำมนต์ ช่วงนี้ครับ ช่วงประมาณสักบ่ายสองนะครับช่วงนี้ที่เราอาบน้ำมนต์ อาบน้ำมนต์เสร็จก็ไปเปลี่ยนชุดครับไม่ต้องอาบน้ำ ก็เตรียมชุด ไปเปลี่ยนด้วยนะครับ เสื้อผ้า ชุดหนึ่ง ไปเปลี่ยนเวลาเราอาบน้ำมนต์เสร็จนะครับ แต่ละคนก็เดินทางมาไกลนะครับ โซนอีสานโซนเหนือภาคกลางก็มา เราอยู่ที่วัดดอนดอนทองนะครับตั้งอยู่ที่ อำเภอพนัสนิคมจังหวัด ชลบุรีครับ ใครจะมาอาบน้ำมนต์ก็ ง่ายๆครับปักหมุดมาที่วัดดอนทองครับจังหวัดชลบุรี ง่ายๆเลยครับ นี่ครับก็จะนั่งเป็นแถวอย่างนี้ครับ นะแถวหนึ่งมีกี่คน สองสี่ เก้าคนนะครับแถวละเก้าคน เนี่ยนะครับ พอเสร็จแล้วก็ ออกไปเปลี่ยนชุดนะครับ เปลี่ยนชุดที่ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ ไม่พอนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็ เปลี่ยนด้านนอกเอาถ้าเป็นผู้หญิงก็ ต้องรอเปลี่ยนในห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็เยอะไหมเยอะแต่มัน จำนวนคนมันเยอะมากจริงๆ พอเราจับบัตรคิวก็เท่าไหร่แล้วสามร้อยสิบแปดแล้วด้านหลังเราอีก บัตรคิวน่าจะมีถึงเป็นพันนะครับ ถ้าวันไหนนะวันไหนที่คนแบบเยอะจริงๆช่วงวันหยุดนี้เยอะ วันเสาร์ก็ก็เยอะแต่วันอาทิตย์น่ะจะเยอะที่สุดวันอาทิตย์นะ เพื่อนเพื่อนไปวันอาทิตย์นะโอ้โหเขาบอก กว่าจะได้กลับก็ทุ่มสองทุ่ม เราก็เสร็จก็ สี่โมงยี่สิบนะครับสี่โมงเย็น เราไปตั้งแต่เก้าโมงนะครับช่วงเก้าโมง ช่วงเก้าโมงช่วงเช้าเราไปรับ เราไปนั่งเก้าอี้ รอรับบัตรคิว พอได้บัตรคิวเสร็จก็ ไปหากินข้าวหาซื้อดอกไม้ มามาเตรียมไว้ แล้วก็ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเขาก็จะ เรียก เรียกแต่ละแถวนะครับแต่ละแถวเตรียม ไปอาบน้ำมนต์ไปนั่งรอแล้วก็ถือดอกบัวไปด้วย นะครับ ช่วงบ่ายบ่ายโมงพอดี นี่ครับบรรยากาศด้านในคนเยอะจริงครับ ก็จะเป็น อันนี้บรรยากาศที่ว่า ที่เรารับบัตรคิวแล้วก็เขาจะเรียกตามบัตรคิวนะครับ แล้วก็ไปเจิมตรงจุดศาลาเนี่ยนะครับก็จะมี พระอาจารย์เจิมให้นะครับ เดี๋ยวเขาจะเรียกตามคิวไปเรื่อยๆเอง พอถึงคิวเราเราก็เตรียมตัวไป นะครับ ก็ถือว่า อิ่มบุญครับวันนี้ คนจะเยอะแต่เราก็เราก็รอได้อยู่ คนจะมากจะน้อยเราก็รอได้อยู่เราตั้งใจมา สักครั้งปีละครั้งสองครั้งก็ยังดี แนะนำครับวัดนี้ วัดดอนทอง อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับอย่าลืมนะครับ ใครที่อยากอาบน้ำมนต์ เจิมหน้าผาก แล้วก็เจิมมือนะครับ อย่าลืม แวะมาที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ชลบุรีไม่ได้มีแค่ ทะเลกับภูเขานะครับ เรายังมีวัดดังๆเยอะๆนะครับพระเกจิก็เยอะครับ ก็เพื่อเป็นสิริมงคลครับ ก่อนปีใหม่ ต้นเดือนธันวาพอดี ครับเพื่อเป็นสิริมงคล แก่เราและครอบครัว ครับผม ก็ขอบคุณ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามมาจน ท้ายๆคลิปนะครับ ขอบคุณครับ
ตามคิวเลยนะครับ
ด้วย
ใครเข้ามาเจอพระที่ไหลแล้วนะฮะเข้ามาถึงพระอาจารย์แจ้งพระอาจารย์ได้เลยนะครับ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยต่อแถวมาเลยครับที่เรียกคิวเมื่อสักครู่นะเข้าแถวเลยครับ ตามคิวเลยครับตามคิวเลย
สาธุตามตามมหาลำโพงแสดงว่าวันนี้มากันเยอะนะครับเนี่ย จะไปทำให้เงินทองมีลาภครับสาธุตามตามมหาลำโพง สำเร็จร่ำรวยรุ่งเรืองครับ สาธุนะหินะหานะหินะหานะหินะหาอาคาชยาอาคาชยจะเดิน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 ลงชงลาภการงานนี้จะประจำปัจจัยก็ขอเป็นเงินทองให้มีโชคมีลาภเที่ยวการไปสำเร็จร่ำรวยเปิดเพลงเฮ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 งรวย
ไกลครับรอบที่อะไรบอกพระอาจารย์
มาแบบเรื่องสาธุอาคาชยาอาคาชยจะเองแสงเองจะยิงประจำอะไรขอเป็นเงินทองที่เขามาออกมาโชคลาภเงินทองสิ่งดีจงมาเกิดแก่ชีวิตเองสำเร็จร่ำรวยรุ่งเรืองเฮง
ไกลครับ